สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
หนึ่งศุภโชคช่วงนี้ไม่ปล่อยให้ เอฟ ซี เหงาเลยก็ว่าได้ค่ะ ล่าสุดเปิดคอนเสิร์ตลงโซเชียลทุกวัน เอาใจแฟนแบบหนักมากๆเลยล่ะค่ะ
การเปิดมินิคอนเสิร์ตในโซเชียลนะครับผมเป็นที่ไปที่มาก็คือ ผมมาทำบ้านไร่ไอดาวครับผมหลักๆก็คือมาทำบ้านไร่ไอดาวขุดอะไรตามตามภาษานะครับผมก็เลยมันจะมีเวลาช่วงหนึ่งเวลาพักเที่ยง ก็เลยพักเที่ยงนี้ไม่มีอะไรทำครับ ก็เลยคิดว่าอยากไลฟ์สดคุยกับแฟนเพลง ร้องเพลงให้กับพี่ๆแฟนเพลงฟังครับผม ในแต่ละวันก็โชว์เป็นสไตล์แบบบ้านๆครับ เป็นโชว์ชุดทำงานผมเลย ชุดทำงานจริงจังเลยครับผมทำงานเสร็จผมก็ใส่ชุดนี้เลยครับผมไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับ ก็เตรียมแค่เพลงที่จะมาร้องให้พี่ๆฟังแต่ละวันว่าพี่เขาขอเพลงอะไรอะไรอย่างนี้ครับผมกระแสถือว่าดีมากเลยนะครับผมกระแสถือว่าดีมากเลยไปไหนมาไหนคนก็ทักทาย แล้วก็รู้จักว่าโอ้เห็นใน TikTok เห็นไลฟ์ใน TikTok ที่ทุ่งนาอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีพี่ๆเขาเห็นพบเจอเยอะครับผม เรียกตัวเองว่าเป็นดาว TikTok ได้หรือยังก็ไม่นะครับเพราะว่าผมก็คิดว่าผมไม่ได้ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับผมก็ไลฟ์ตามภาษาคิดแค่ว่าไลฟ์สดให้พี่ๆแฟนเพลงฟังดีกว่าครับไม่ไม่ได้เรียกว่าตัวเองว่าเป็นดาว TikTok ครับครับก็ขอฝากและก็ขอเชิญชวนพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับผมผมก็จะไลฟ์สดทุกวันเวลาเที่ยงตรงนะครับผม ก็ฝากพี่ๆเข้ามากดติดตามทางช่องทาง TikTok ได้เลยนะครับ เป็นภาษาไทยหนึ่งศุภโชคนะครับผมแล้วก็ขอฝาก Facebook นะครับผมหนึ่งศุภโชคเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ฝากเพลงใหม่ล่าสุดนะครับผมชื่อเพลงยังฮักนะครับผมทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับ พบเจอกันทุกๆวันเวลาเที่ยงตรงครับผมทาง TikTok ครับ ขอบคุณครับ
ไปค่ะ ไปส่องกันเลยนะคะ ทุกวันตอนเที่ยงตรงค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย